บ
มาแล้ว
มาแล้ว
อ่ะทุกคนฟัง
อ้าวฟังสุนทรพจน์จากคุณโบนัสสิ
ฟังอะไรอ่ะ สวัสดีครับ เพิ่งอาบน้ำเสร็จครับ ก็เลยมา
โอ้แรงมาก
แต่ว่าผมแบบ ตอนแรกผมไม่รู้ว่าเอออะไรเขาเขาคุยกันในไหนอะไรเงี้ยเพราะว่ามันต้องโหลดแอปอะไรมา ใช่ไหม แล้วก็ก็เลยแบบเอออาบน้ำเสร็จปุ๊บครูต้าทักไลน์มาพอดีต่างๆนานาก็เลยแบบเออลองเข้ามาดู
เอ๊ะสภาพคนอาบน้ำเสร็จเป็นคนสภาพคนอาบน้ำเสร็จเป็นยังไงอะครับพี่โบนัส
คุยเรื่องอะไรกันล่ะครับ
คุณคุณ
เพิ่งเป่าผม
ครูต้าหนูขอร้อง
นึกไม่ออกเลยอะคนคนสระผมเสร็จจะเป็นสภาพยังไงนะพี่โบนัส
โอ้ยหนูเกลียดเอฟเฟกต์
เอ่อ
โบนัสเห็นไหมว่าข้างๆปุ่มไมค์อะมันจะมีปุ่มกล้องด้วยนะ
ครับผม
Number one ครับ
ลองแก้แก้เอามือไปโดนสิโบนัสโบนัสลองแก้แก้เอามือไปโดนสิ
โอ้ไม่ไม่สะดวกจริงๆครับ
ครูต้าจะฆ่าพวกเราเหรอคะ
ให้พวกเราจินตนาการไปเองใช่ไหมว่าคนอาบน้ำเป็นยังไง
เออ
ก็เพิ่งเป่าผมเสร็จเลยนะครับ
คนสระผมเสร็จเป็นยังไง
ผมแห้ง
เอ๊ะเป็นยังไงนะผมคุ้น
อ๋อเมื่อกี้ก็แบบได้ได้ดูอ่าที่พี่แฟนคลับจีนเขาถ่ายรูปอ่าเขียนเฮ้ยไม่ใช่หรือวาดรูปมาให้อะแบบรูปสวยมากคุณต้า
ใช่ที่
ๆเหรอกูยังไม่เห็นเลย
รูปแบบ
เดี๋ยวเข้าไปดู
สวยมากจริงๆ ผมลงทวิตไปเมื่อกี้
เข้าในนะครับเข้าเลย
และ
มีคนล่อลวง
ว่าอะไรนะคะที่ชวนไปดู
มีคนล่อลวงทอรักในห้อง
เดี๋ยวเขามาเอาจริง ๆทำไงอะพี่โป
ก็ก็
อะไรนะ
ผมไม่เอาไปให้ที่ออฟฟิศหรอก
แล้วถ้าเขามาโอ้ตอนนี้มันเคอร์ฟิวไงมันมาไม่ได้นะนะโอ้พรุ่งนี้มาแต่เช้าเลยนะ
จ้า
หลังตีสี่ปุ๊บมาเลย
ฉีดวัคซีนแล้ว ผมฉีดวัคซีนกันแล้ว
อ๋อ
ฉีดวัคซีนกันแล้ว โอเค
แต่ว่าตอนนี้มันออกไปไม่ได้ไงมันเคอร์ฟิวไง
ใช่ อ๋อ
อืมไม่งั้นโบนัสไม่ไม่ไม่งั้นโทระขับรถมาแล้วแน่นอน
แวะอะไรนะ
เพราะผมชอบเอฟเฟกต์อะใครเป็นคนกด
จอจอจอจากการจอจอเลย
พี่จะจอ
แต่เราเชื่อได้ไงว่าเป็นโบนัสตัวจริงอะนะอาจจะเป็น account อื่นหรือเปล่านะ
เออ ตัวปลอมมาผม
ไหนดูซิไหนดูมือซิ
เสียงเหมือนขนาดนี้
ทุกคนจะจำมือโบนัสได้แหละ เราเปิดกล้องชมเราไป
โอ้โหมือแค่มือก็เอาคุณนะ
โชว์มือก็มา
มือก็เอา
อ้าว เพื่อใครมาโมเมว่าเป็นโบนัสทำไงล่ะเออ
ล่อลวงทุกอย่าง ล่อลวงทุกทางจริงๆครูต้า
โอ้กูก็อยากรู้ว่าใช่โบนัสตัวจริงหรือเปล่าอย่างนี้
ผมตัวปลอมครับ
อ๋อ
สวัสดีค่ะโทรก่อน
แห่งหนึ่งสวัสดีค่ะ
อุ้ยโอเคโบนัสครับเป็นยังไงบ้างที่หนึ่งปีแล้วเนาะที่หลังจากวันนั้นที่โบนัสไลฟ์กับกัน แล้วก็ตั้งชื่อด้อมกัน รู้สึกยังไงบ้างกับหนึ่งปีที่ผ่านมา
อืมอันนี้คือวันครบรอบหนึ่งปีที่เราตั้งชื่อด้อมเหรอครับ
ใช่ค่ะ เป็นวันที่วันนี้เป็นวันที่คุณโบนัสทวิตคำว่าด้อม 25 ครั้งแรก
อ๋อ
เมื่อปีที่แล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะวันนี้เมื่อปีที่แล้ว
อ๋อโอเค
เย่เย่
อะไร
หนึ่งปีแล้วเหรอครับ มันเร็วมากๆเลยอะรู้สึกเหมือนยังไม่ได้ <laughs> รู้สึกเหมือนแบบแป๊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 บ
แรง
จบ Gen Y ไปก็ยังไม่ได้แบบอะไรเลยเพราะว่า
เอ๊ะตอนนั้นมี Gen Y ยังครับพี่พี่โบ ตอนนั้นมี Gen Y ยังเราถ่ายเสร็จแล้วยัง
อืม
ยังครับ
น่าจะอย่างอะค่ะ
น่าจะยัง
ยังค่ะ
อ๋อ
กรกฎายังครับ
อืมโบนัสรู้สึกยังไงบ้างครับหนึ่งปีผ่านมาแล้ว
เออผมรู้สึกแบบมันมันผ่านไปเร็วมากๆครับ เวลาอะไรที่ผ่านมาอะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึก รู้สึก happy นะ รู้สึกว่าเราเราไม่เคยคาดหวังในสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาเลย เราการที่เราไม่คาดหวังแล้วมันมีสิ่งสิ่งนี้เกิดขึ้นอ่ะผมรู้สึกว่ามัน มันโคตรอิ่มเอมใจอ่ะคุณตามันรู้สึกแบบ
อืม
เพราะเพราะเมื่อก่อนผมเป็นผมเป็นคนที่ชอบคาดหวังมากๆครับ คาดหวังว่าจะต้องเป็นอย่างนั้น
อืม
คาดหวังว่าจะต้องเป็นแบบนี้ คนนั้นจะต้องเป็นอย่างที่เราคาดหวังอะไรเงี้ยอย่างที่เรา
ครับ
ต้องการอะแต่ว่า พอโตขึ้นโตขึ้นอะไรอะไรมันก็เปลี่ยนความคิดเรา mindset เรา
อืม
เรามีความสุขมากขึ้นกับกับสิ่งเล็กๆน้อยๆกับ
อืม
กับสิ่งที่เราอยากทำอะไรเงี้ยพอเราได้ได้เดินในเวที่เราอยากทำอะครับแล้วมันมีคนที่คอยผลักดันเราคอยเป็นแบบ
อืม อืม
แรงพุชให้เราได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำมากขึ้น
อืมอืม
มันรู้สึกว่าเราจะทำให้เขาผิดหวังไม่ได้ด้วยก่อนเหมือนเราเดินคนเดียวแต่ตอนเนี้ยมันเหมือนเราแบบ ไม่ได้เดินลำพังแล้วอ่ะมันแบบ
อืม
มันดีมาก
อย่างน้อยๆก็มีพันกว่าคนเนาะที่เห็นเป็นตัวเป็นตนอยู่ในอยู่ในในในโอโอเอไลน์ใช่ไหมเขาเรียกอะไรอ่ะโอเขาเรียกอะไรกรุ๊ปไลน์เหรอเรียกอะไรครับ
ไลน์สแควร์
ๆใช่ใช่
เขาเป็น
อืมหมายต้องพันกว่าคนนะมายอดเท่าไหร่ตอนนี้
ไม่รู้เลยครับ แต่ว่า
อัน
ก็เห็น
สาม
แต่เห็นคุยคุยกันอยู่ไม่กี่คนนะที่เรา
อุ้ย
แพงมาก
แล้วโบนัสรู้ได้ไงโบนัสรู้ได้ไงโบนัสอยู่ในนั้นเหรอ
แรง
มีบอกพี่สายเขาบอก
มาอยู่แน่นอนเลย
แอบเป็นสายสืบในนั้นเปล่า
แล้วผมก็แอบส่องอยู่เรื่อยๆแหละ
เออดีเลยเราจะได้เราจะได้นินทาจะได้รู้ว่าเขาได้ยินเวลาเรานินทาเขาเนาะ
วันวันๆมีแค่
ถึงถึงเวลา
เต้
เขาเป็น
เมามอยอยู่สองคน
โอ้ผม
คาร์ดิบี
ผมเห็นทุกเช้าอ่ะแบบเหมือนคุณแม่เหมือนกรุ๊ปไลน์คุณแม่คุยกันนะครับแบบส่งสวัสดีวันจันทร์สวัสดีวันอังคารดอกไม้อะไรมาอย่างเงี้ย
แรงมาก
เออจริงๆเราควรจะทำเป็นรูปแบบโบนะแบบเช่นสวัสดีวันจันทร์เป็นรูปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
นี่ล่าสุดเขาจะตั้งกลุ่ม OnlyFans แบงค์โบนะรู้เปล่า
ใช่
อันนี้แรงกว่านะพี่การ
พี่โบควรจะตั้งแล้วนะทอระโบนัสนี้นะ
นี่กูตั้ง
เป็น OnlyFans ได้ไหม
เก็บหน้าห้ามเอาคุณโบนัสเข้านะคะ
ในไอจีเหรอครับ
เอาค่ะ
OnlyFans OnlyFans อ่ะ
เอาเหมือนแบบว่า
สมัคร25บาท
OnlyFans ครับ
อ๋อจะเป็น OnlyFans เหรอ
ค่าสมัคร 25 บาทนะคะ
คุณโบมันไม่ใช่ OnlyFans แบบนั้น
เดี๋ยวก่อนนะบ้านเพราะเราจะรวมซีนแบบเด็ด
คอซอคุณ SMS นะ
ไหนคุณจะเปิดอะไร
ๆนี่น้องนอนไปแล้วมั้งโบนัสน้องนอนไปยังนี่
น่าจะเล่นเกมครับไม่ยังไม่น่านอนหรอก
พอละเหรอกูต้องไปชวนน้องมาแล้วนะ
อืม
สายเล่นเกม
ให้นางอ่านไลน์ก่อนอ้าวโอเค เดี๋ยวคุณต้องไปทำงานต่อแล้ว พี่โบมีอะไรฝากไว้กับแฟนๆไหม
อ๋อ ก็อืมฝากอะไรเดียว
ไม่รู้
เราเรารู้สึกว่าช่วงนี้ผลงานเราอาจจะไม่ค่อยมีให้ติดตามเท่าไหร่ครับ ก็อยากจะให้แบบ อย่าเพิ่งหายกันไปไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็อยากจะพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆเนี่ยไม่ใช่อยากจะเราพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆ เพื่อเพื่อให้มันถึงวันหนึ่งที่เราจะได้เจอกันอีกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็รับรองว่าผมกับน้องแบงค์จะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน
อืม
เกลียด FC
ขอตัวแทนขอตัวแทนคน
คุณมัน
พูดอะไรไม่ได้เยอะ แต่บอกว่าบอกไว้เลยว่าจะไม่ผิดหวังแน่นอน ที่ทุกคน
บอกเลย แน่นอน
จริง
คุณการรู้ดีจังเลยนะคะ
ทุกงานจะรู้แบบว่าคุณภาพคุณภาพทั้งนั้นเลย
ใช่
พี่การ spoil เหรอคะ
การรู้การอะ
อะไรไม่มีไม่มีไม่รู้อะไรเลยบ้าบอ
spoil
รอรอติดตามรักวุ่นวายนายรถแซบนะคะ
ได้เลยครับ
ละลายทีมแทนคุณค่ะ
แน่นอนเลย.
อุ้ยมาก
เออทำไมทำไมแฟนเก่าผมเขาเป็นอย่างเงี้ยได้
คุณโบ
ในเมื่อ
ทำไมครูต้าทำกับแฟนเก่าผมแบบนี้
ในเมื่อในเมื่อเจสในเมื่อเจส
แฟนแฟนเก่าก็คือแฟนเก่าค่ะ แฟนใหม่คุณก็มีนี่
เขาผิดหวังจากผมไปแล้วเขาเป็นแบบนี้เลยใช่ไหม
ความสวยนะน้องนะความสวยนะน้องนะ
เออ
สวย
ถ้าโบนัสไม่ทักครูก็จะงงเหมือนกันนะวันนั้นว่าเออว่ะเรียกไงนะ
ไม่แล้วเขาเป็นทำงานสายเดียวผมด้วยนะ
เออเป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันเลยนะโอ้
ยูทูบยูทูบเบอร์
นั่นน่ะสิ
เขาแค้นผมมาก
สวยความสวยนะน้องนะ
ในในเมื่อนายรถแซ่บยังไม่ถ่ายนะพี่โบนัสแล้วในนั้นมันมีบทแบบ เออกว่าจะต้องเปลี่ยนโจเจตออกแล้วนะจากนายรถแซ่บเนาะเดี๋ยวคนจะสับสนว่า
แรง
เดี๋ยวคนจะสับ
ไม่ได้ค่ะครูไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ แทนคุณต้องเป็นคนเดิมค่ะ
เอาเหรอเหรอเหรอ
แทนแทนคุณยังไม่ได้ถ่ายจากจากทีนะ
ผมจะต้อง challenge น้องเจษมากเลยนะแบบว่าพลิกบทบาทเป็นสองแบบ
เนาะโอ้ครูก็แบบแปลกใจเจษเหมือนกันพี่โบจะรู้สึกยังไงในการที่เข้าฉากกับเจษหลังจากนี้
อุ้ย
ปรากฏว่าแทนคุณสวยกว่าเต็งหนึ่ง
อืมก็จะงงๆในโพลนิดนึงเนาะจะงง
ก็จะแบบผัวข่อยเป็นเมียเขาอะสัตว์
ไม่รู้ว่าอะไรจะได้ on air ก่อนครับ
เออไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอะไรจะได้ on air ก่อน
สรุป on air พร้อมกัน
ที่อาจจะใกล้ๆกันเลยแหละเออ
ถ้า on พร้อมกันนี่แย่เลยนะผมว่า
ไม่ไม่
นั่นแหละเลิก
ไม่เป็นไรค่ะ
ก่อนนะเม็ด
เอ่อ
แมทน่าจะ on ก่อน
อัน
ปั่นกันสุด
ใช่
พร้อมกัน
โอเคเอาตัวแทนตัวแทนบอกน้องสักคนก่อนน้องจะไปน้องจะไปพักผ่อนจะได้ไปแยกย้ายทำงานต่อ
พี่จอจอเลยค่ะ พี่จอจอค่ะ พี่จอจอเลย
ทำไมเธอต้องไปดิฉันตลอดเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
มีอะไรอยากพูดพูดให้หมดเลยนะมีอะไรพูดพูดให้หมดเลย
จอจอนะผมผมฟังเขาพูดอยู่ตอน FM 9 94 EFM ผมก็ฟังอยู่
ที่ร้องไห้เหรอ
ร้องไห้
ยังไม่ลองค่ะ แค่แบบสืบจืน
อ่าเจอเจอ
แล้วแล้ววันนี้แล้ววันนี้จะร้องไห้ไหมเชิญ
ไม่ค่ะ ก็เอ่อหนึ่งปีแล้วที่มีชื่อด้อมใช่ไหม แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย มีหลาย ๆ คนที่อยู่มากันมานานกว่านั้นตั้งแต่ซูเปอร์บอยอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าคนที่เข้ามาใหม่อะไรเงี้ย ทุกคนก็คือแฟนคลับคุณหมด อยากให้แบบว่า ทุกคนตรงเนี้ยช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็ support น้องไปนานๆ แล้วก็ยังอยากเห็นคุณทั้งสองคนทำตามความฝันเหมือนเดิม แล้วก็แบบว่า จริงๆอ่ะความฝันของเราคือแค่อยากเห็นคุณแบบขึ้นไปรับรางวัลอะไรสักรางวัลหนึ่งอ่ะมันคือเหมือนแบบมันคือ complete สำหรับแฟนคลับคนหนึ่งแล้วอ่ะเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าเนี่ยบ้าบอ
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นลูกค่อยๆพูด คุณแม่เราตื่นเต้นคุณแม่ต้องลองพูดดูก็ก็ประมาณนี้ค่ะ ไม่ไม่อยากพูดเยอะมันติดคอ
ได้ครับ
รับรางวัลนี่คือรางวัลมิสยูนิเวิร์สหรือเปล่าครับ
โอ้ย
รางวัลจะไปสารแก้ว
ได้หมดขอให้ได้เซิร์ฟวัน
สวยเกินทั่ว
ปีนะเริ่มที่หนึ่งปีนะเริ่มที่หนึ่งปีนะ
ใช่
ไม่ต้องห่วงครับพวกพวกคุณจะได้เห็นวันนั้นแน่นอน
อุ้ย
ได้
รอเลยนะคะ
แคปไปลง
ได้เดี๋ยวจะตัดชุดราตรีมิสแกรนด์นครราชสีมาไปร่วมงาน
เลยวันนั้น
ขอบคุณมาก ๆ เลยครูต้องขอตัวแล้วอ่ะทุกน้องๆคุยกันต่อก็ได้น้องพี่คนไป
ได้ค่ะคุณครูอย่าลืมไปดู OPV ที่แฟนคลับทำให้นะคะ ให้เป็นแฟนเอ่อทำให้ในเนื่องในวันหนึ่งหนึ่งปีดอมยี่ห้า
ยังโบดูหรือยัง
ผมดูแล้ว ดูแล้ว
อืมครูยังไม่ได้ดูเดี๋ยวครูตามไปดู
พาน้องไปดูด้วย
โอเคค่ะ ขอบคุณคุณครูมากนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนเลย
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะคุณต้าคุณต้าดีค่ะ
ขอบคุณทุกคนเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวขอตัวแล้วเหมือนกัน
ครับผมโอเคไว้เจอกันครับวันนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณคุณต้าครับขอบคุณ
ครับผม
บ๊ายบายค่ะเต็ง
บ๊ายบายคุณโบ
ก็เดี๋ยวผมไปบอกน้องให้นะครับ เรื่องราววันนี้ที่เข้ามา
ได้เลย
ให้น้องรับรู้ด้วย
ขอบคุณครับ
ไปบอกที่ห้องก็ได้นะคะแม่โบ
บ๊ายบายครับฝากกดติดตามโบนัสยิม channel ด้วยนะครับ
โอ๊ยติดตามตั้งแต่แรกแล้ว
ติดตามนานแล้วคุณโบ
ติดตามตั้งแต่ stream เกมแล้วค่ะแม่โบ แม่โบไม่มา stream เกมเลย
รอคลิปวนไป
เดี๋ยวกลับมา stream ดีกว่า
ฝากติดตามช่องเต็งหนึ่งด้วยนะคะ
บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับสวัสดี
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ